สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nin xinda เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาก้อยกะปอมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ หลังจากที่ว่าไปข้องมากับทีมงาน ทีมงานหยังเฮ้ย
สามหำสี่หำพุ่นแหละ
<laughs> ทีมงานอันผู้บ่าวไทบ้าน ไปอันข้องกะปอมขี่รถเลาะแถว <laughs> พอได้อยู่ประมาณบาง 10 กว่าโตพี่น้อง ตอนนี้ก็ปิ้งสุกแล้วเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ผักเลยนะ ไปกับบ่าวทองบ้านนา แล้วก็นายพรานเจ้ย แล้วก็บ่าวกี้เนาะ
โอ้ หอมเปาะกันเนาะ
ตอนนี้กำลังสิอัน
หอมเปาะ
ก้อยเนาะ ก็กินรวมกันนี่แหละพี่น้อง มันได้บ่หลายก็เลยบ่ได้แบ่งกันน่ะ ก็เลยแบบเอามาเฮ็ดกินนำกันเลยซะ จะได้กินนำกันเลยนะ ตอนนี้นายพรานเจ้ยก็กำลังซอยหัวหอมอยู่เนาะ
ซอยหอมแก่คนจะเป็นนาย
<laughs>
โอ้ย
ฝีมือเพิ่นเลย กล้องก็ยังมืดๆนะพี่น้อง มันอยากค่ำแล้ว ตอนนี้กำลังทำการผักเนาะพี่น้อง ก้อยใส่มะม่วงพี่น้อง ใส่มะม่วงยังมาเบิ่งดู
นี่แหละฮะ ม่วงใหญ่ได้ม่วงอะไร
นะพี่น้อง บ่แม่นมะม่วงอีหยังวะ อันนี้มะม่วงปุ้มเนาะ บ่แม่นมะม่วงกระซอ คันมะม่วงกระซอสิแซ่บกว่านี้นะพี่น้อง
แซ่บ
เพราะมันแบบเข้าเนื้อเข้าหนังดี มันส้มคักต้น กะอย่างเนาะ มีแต่มะม่วง อันนี้ก็ใส่ได้ แซ่บอยู่ กล้องมืดก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้อง
มันยังมันมืดเลยเด้อ ค่ำแล้ว ตะเว็นตกแล้ว
นี่แหละพี่น้อง ไปหากินนำกันแล้วก็มาเฮ็ดสู่กันกิน <laughs> คันมันหลายก็เอาเมือเฮือน เออ แบ่งกัน
บ่ได้มื้อนี้
เออ มันอึดพี่น้องเอ้ย ไอ้ต่างไปเล่น เออ ไปเล่น เออ เพราะว่าอยู่เฮือนก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เพราะว่ามันฮ้อนอยู่เฮือนก็ โอ้ ทั้งฮ้อนทั้งอ้าวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็เลยหาขี่รถเลาะ ให้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
เลาะก็หาแนวกินมานำ ไปเหียบนำ
เนาะ เข้าสู่การปรุงก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผักหลายกว่าอันกะปอมอีก
เนาะ
เออ
ใส่ละบ่วงกูเด้ ไปมาไหนนะฮะ
ใส่ ผักหลายกว่ากะปอม <laughs> ก็ว่ากะปอม 10 กว่าโต ฝีมือนายพรานเจ้ย บ่พลาด โอ้ย เบื่อเด้พี่น้องเอ้ย มุมกล้องมันแคบนี่นะ
กูใส่ยังไงเลย
มันใส่แป้งนัว เอาปลาแดกใส่หน่อยนึง ใส่หลายเด้อเฮ้ย ใส่หลายๆ อะไรพอ
พอเว้ย
เดี๋ยวเค็ม
กูใส่ยังไงเลยเฮ้ย
ข้าวคั่ว เกลือเด้
เกลือใส่นิดนึงเนาะ อย่ามัน
แป้งนัว เออ แป้งนัวใส่นะ
โอ้ย น้อยก็น้อยโพดเว้ย
พอแล้ว พอแล้ว ถุงยางมันนวดแล้วนะ แค่มือนวดแล้ว มันยังเข้ากัน
เออ กูเล่นไป งวงมาใส่นักบ่เฮ้ย
พอนะเว้ย พอบ่ พอละ เดี๋ยวมันสิส้มเกิน
โอ้ย
แล้วแหละพี่น้อง <laughs> ย่อมากินแล้วจ้ะ
ได้แล้วบ่บัดนี้ เออ
สบายดีนะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี พบพ้อกับทีมงานผู้ไทบ้านพี่น้องเอ้ย
แม่นนะ ได้เรียบร้อย
แล้วพี่น้อง ก้อยกะปอมบัดนี้
เอ้ย มีผักติ้วแล้วก็ผักกระโด เออ ผักกระโด
ผักเต้า ผักเต้า
ผักเต้า ผักติ้วกับผักเต้านะพี่น้อง มาได้กินข้าวนำกันนะพี่น้อง
ผักบ่ได้ละ
กินซุ่มเลยพี่น้อง
เฮ้ย ข้าวเย็นได้ไหม เอาไว้นี่ข้าวเย็น
เร็วอยู่แล้วเนาะ
เอาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันบัดนี้
มาเด้อพี่น้อง
ข้าวเย็นเด้อ ข้าวเย็น เย็นง่ายนะ ข้าวเย็น
มากินมา มา มา
เอาไว้
เห็นบ่นิ่นอยู่บ่
เห็นอยู่ติ
เห็นอยู่พี่น้อง
เห็นอยู่ กล้องมันนั่นมุมแคบพี่น้อง โอ้ย ตายแต่ละเทื่อนะ จุ่มบ่อยากเห็นฮอดหน้าพี่น้องเอ้ย กล้องมุม
เด้อพี่น้องเด้อ
กูบ่เข้ากันนะ
เนาะ
เด้อ จานละเข้มมัน เข้ม เข้มดิ
เข้มแต่นัวมา เดี๋ยวพอดีแหละ กินกับผักอะไร
จำเป็นนัว แต่ปลาแดกหลายพวก กูบอกว่าพอ พอ ก็กะปอม 10 กว่าโต
โอ้หา นี่ทางพวกมากครับเนี่ย
ว่าเรื่องแม่มัน
โอเค
โดด โดด พี่น้องเอ้ย จวดๆ
บ่ให้
เป็นดังเลยพี่น้อง
บ่ให้แม่เติมเน็ตนะ อีห่าอยากเว้าเวียกนำ อยู่หลังอะ
ก็สิได้มาบ่แม่นง่ายเนาะ
โอ้
ต่อหลายบ้านเติบพี่น้อง ประมาณห้าหกบ้าน
ประมาณ 20 กิโลเนาะ ได้บ่
ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
กินแบบนี้ผัก
เอาขอเติมดู
นั่นเลยกินเอง
แล้วเว้ย
กินของฮ้อนจะได้เอ็นน้อย
โอ้ยโดดตักเลย
เหรอ อ๋ออ๋อ
โอ้เข้มเลยเนาะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนปิ้งก็ใส่แล้วเกลือน่ะ ตอนนี้ก็ใส่เกลือปลาแดกก็มัน
ใส่ปลาแดกลายโอ้
ไม่ย่างเหรอ
มาได้กินข้าวเด้อ
เอาครับเนี่ย
ให้ยัง
เนี่ยจากว่าน้
ยังเอง เออ
เปรี้ยวผักเนาะ ขมผักเลย
อีกแล้ว
ป้ายังอยากใส่อีก
อีกแล้ว อีกแล้ว สูตรแกงอีกแล้ว เอาสูตรแกงมาเห็นอีกแล้ว
ส้มบ่ ยมดิ
หมอธรรมดาสมเออ
ตอนนี้มันอยากกินตัวหนึ่งเลย
เดี๋ยวจะเข้มปลาแดก
เนี่ย
ห้องจะแบบ
สีบัว
ลูกโดดไทย
เนาะ
เมื่อกี้ไปทางไหนแหละหามันเดี๋ยว รวมมันแล้ว เนี่ยกูหาสี่มากูว่า
กูเบิดหมากหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้
ยังบูเวิร์ด
อ๋อ
ยังมาเทิร์นวะ เทิร์นไม่ไหว
เราพูดคือดีๆก็คือปั่น อยู่ดีๆก็เราแบบเรียบมึงอ่ะ
อันนี้นะ อันนี้แบบใกล้เคียงก่อนเนี่ย
แต่เก่าคือเรียกสองว่ะ
จะได้สองเลี่ย
เออ ลงมา
ก้อยกะปอมโอ้ย มาก้อยกะปอม ลูกโดด
เกือบโดดเฮือนเลย
แซ่บชิมมึงก็เนาะ ขาดไป
แซ่บนะ อาเกอร์
โอ้ย
คนบางใหญ่มักแต่
เกือบ ติด
ยันแต่เพชรพี่น้อง
เกือบติดเล็บ
พักกินละลายเนี่ย คุณยังได้ดี มาแล้วไปเตะบ้านพี่น้องเอ้ยแหลกกระจุยกระจุยตามหลังเขา นักขี้ผู
เป็นดีเซ่
ดีเซ่
โอ้เผ็ดว่ะ
เป็นสไตล์ว่ะ สเต็ป
นี่สิกินไป
อืม
เลือกก็ไม่กิน เลือกก็ไม่กิน
หมอ ดูข่าวกันกู
มาว่าใส่หมูเว้ย ตัวเองไปได้ต้องจะบาท
ไว้ว่ามึงอ่ะ
คนบักใหญ่
วันกูกินกูได้อะไรเดียวนั่น ว่ากูกินซื่อแม่กูกินหัว
ครับภาพสองหมา
กูกินกูบ่เอาอันเดียวน่ะ
กินภาพสองหมาวะ
เฮ้ย
หักเลย
น้องก็จะไปหยกออก
บอกจนเป็น
จะไปเห็นแง้วกันละ
กินนะ
เหนื่อยยังหวะซอยมึง
บุเกียวบุหอมนะ
หนัง
บุเกียวก็บุหอมป้อนั่นเลยนะ
ว้าวผักหอม
ก็เกี่ยวมันก็บ่แซ่บเด้อ
เราเลี้ยงผักหอม
เพราะมันเกี่ยวกับนี้
แซ่บเก่าแซ่บเก่า
หอมหอมแซ่บด้วย ก้อยก้อยมาเด้อ
แล้วกินข้าวแบบป๊อป
มาเอ้ย ก้อยกระป๋อมนะก้อยปลาต้นน่ะเอิ้นเด้อสะเฮาเอิ้น
เออก้อยกระป๋อมเออก้อยปลา
เออไปสอนกุ้งกินอยู่ หน้าปากท้องเนาะ สอนปลากระพอง ก้อยกินอยู่เลย
โหแล้วแกงผักตรงนี้ลูกพี่
เนาะ
กูเห็นเสียหายกูมือนั่นดอก
มึงอะมันผิดพลาด
อันก้อยกับบ่แบบเก่าแล้วบัด
พูดยากละ
ตรงไหนเลย
เอ้ยเป็นยังไง
โอ้แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อ๋อครับท่าน
เกือบยังท่านได้เบิร์ดพี่น้อง กินให้มันเบิร์ดเด้อ
ขนาดที่พุ่นที่
ยิ้มเลยได้ก่อย เบ้ย
เนี่ยพักนะ
ก้อยแล้วเหรอ
พอยังกินให้มันเบิร์ดแม่น่ะ โอ้ยมาเชะเชะ
โลลงไหมโล
คุยอะไรไปได้
เอาน้ำให้เขาเจ้ากินน้ำแน่เนี่ย
โลลงไหมโล
คุยอะไรไปได้พี่น้องเอ้ย เต็มคำกับพ่อ
ลงไหม
กดติไปยังไง
หาดิ
เขาท่าบ่ <laughs> ผักติ้วกับผักตาวเอามาจนยันเบิร์ดต้นพี่น้อง
ผักเก้าต้นหนึ่ง
โอ้ยพี่ลึก
กิ้วสองตัว
ผักหลายเลยดิ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
ไปพี่น้องสบายดี
สบายดีบ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามครับ